สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันครับวันนี้ที่อุบลราชธานี วันนี้29ไม่ดิม29พฤศจิกายนนะวันนี้29พฤศจิกายนครับวันนี้ นี่4คูณ4 69,999 บาทนะครับ นี่นะครับโอ้ครบชุดเลยครับนี่ชุดนี้ นี่ครับให้ชมกันสดๆเดี๋ยวตู้ sub อีกใบหนึ่งครับตัวนี้เนาะ sub อีกใบหนึ่งครับตัวนี้ เดี๋ยวกำลังประกอบครับด้านนอกนี้ก็กำลังประกอบนี่ครับ ตัวนี้ครับนี่โอ้โหนี่ครับด้านนอกนี้ออเดอร์ก็ กำลังเร่งกำลังเรียงครับด้านนอกครับนี่ให้ดูกันสดๆครับวันนี้ครับ นี่ครับพนักงานเราก็เร่ง speed ทุกคนเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่เร่ง speed ทุกชุดเลยครับ เดี๋ยวกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับงาน packing นี่ครับทยอยส่งมอบลูกค้าที่บาวเทค12 นิ้วครับ แล้วก็21 นิ้ว นี่บาวเทค เนี่ย เนี่ย ตาน้อย เนี่ยตาน้อยก็กำลังเตรียมครับ ตาน้อยสิทธิ์ลุงพุ <laughs> นี่ครับนี่กำลังเตรียมอุปกรณ์เอาไปดูชุด นี้ก่อนนะครับก่อนที่จะมาดูข้างนอกครับนี่ครับ โอ้โหดอกลำโพงใหญ่มากครับนี่ครับชุดนี้ นี่ครับนี่ก็ดีมน้อยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ตาน้อย นี่ครับ ชุด เอาชุดไหนก่อนดีม จะลองชุดไหนก่อน
นี่ครับ
อ้าว4คูณ4 53,999ก่อนนะ
ครับ
มีอะไรบ้างครับมีอะไรกันบ้างครับเนี่ย
นี่ครับมีปลั๊ก TD8 นะครับผมปลั๊ก
ครับ
TD8
ปลั๊กไฟ
ไม่ปลั๊กไฟ TD8 ไม่ลอยตองหนึ่งนะครับคอร์ส2ทางครับ
ไม่ลอยครับ
EQ
แล้วก็
215ครับผมแล้วก็
MC Channel ครับ เนาะ
Power Amp 4 Channel ครับครับ
C Channel ครับผม
mix 4ช่องตัวนี้ครับผม
นี่ครับนี่ rack GU นี่ 10U
rack 10U ครับ rack ไม้ 10U ครับ
ลึก 24มิกเซอร์นะ C Channel
ครับ mixer 4 Channel ครับ 4 Channel
C Channel ครับมิกเซอร์ C Channel ครับนี่ครับ3 parametric sub bass ก็เป็นอะไรนะ เทอร์โบ18 นิ้ว BB 18 นิ้ว
ครับ
ดอก800 วัตต์104 นิ้วครับตัวนี้
ครับ
นี่ครับ18 นิ้ว BB 18 นิ้วเทอร์โบ18 นิ้วเป็นแม่อัตราภูเขา20 มิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตันกลางรุ่นลายดีม1256นะ
ครับ1256ครับ TD1
350 วัตต์แรม unit คอม CC network ในตัวนะครับ นี่ครับชุดนี้ที่เด็ดเลยครับชุดนี้ นี่ครับครบชุดพร้อมใช้งานเลยครับนี่ ที่1 12 นิ้วเป็น1คูณ1นะครับนี่ครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงาน นี่ครับชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนหัวจับเหล็กลูกจากกันกลิ้งนะครับเพจหลบฝนข้างหลังนะครับ นี่ครับนี่ส่วน sub bass นี่ครับนี่ครับโอ้นี่ครับนี่ ขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก18 นิ้วเป็นไม้อัตราภูเขางานสีโจตันให้สวย อ่ะลองเสียง เอารจนาลาบ้านนะ
ครับ
อย่ารจนาขี่ chopper นะ <laughs> นี่เราต้องเปิดเพลงให้ฟังกันนะครับนี่ครับ เพลงเราเปิดจาก YouTube เลยนะครับไม่มีการแต่งอะไรเนาะ
ครับ
ถ้าเราเน็ตเร็วก็เสียงดีนะเน็ตช้าเสียงก็ไม่ค่อยดี
ครับ
อยู่ที่เน็ตนะครับเดี๋ยวนี้เปิดแบบนี้ครับนี่สบายสบายเลยครับนี่
ครับ
ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรเนาะดีมเนาะตัดสบายสบายครับ
ครับ อ๋อ
ลูกค้าก็ได้ฟังสดๆเลยนะครับได้ฟังกันสดๆทุกวันนะครับ วันนี้ 29 พฤศจิกายนนะครับที่อุบลราชธานีนะครับนี่ชุด4x 4 53,999 บาทนะครับโอ้โหชุดนี้ถือว่ารับงานได้นะครับนี่ครับ นี่ชุดราคาประหยัดลงมาครับนี่ชุดนี้ 45,000 ก็มีนะ4 x 48 นิ้วก็จะเป็นลดสเปคอุปกรณ์ลงไปนิดนึงนะครับเป็น4 x 4มีหลากหลายชุดให้ลูกค้าได้ชมกัน นี่ ราคาถูกแต่เราไม่ลดสเปคนะครับคือลูกค้าเอาไปใช้ต้องใช้งานได้ครับ นี่ครับต้องใช้งานได้ไม่4 x 4ชุดนี้ก็ 65,000นี่ ชุดนี้ก็ 69,999 บาท เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมครับ เดี๋ยวเสียงเริ่มมาแล้วครับ เห็นไหม เลยนะยังไม่เติมเน็ต
เอาเสียง
โอ้ดังครับดังนี่ครับ
รจนา น้ำตาน้องนา เมื่อได้ยินคำบัญชา ครั้งบิดาให้ออกจากวัง บ่ต้องการเคยคนเฉยๆตะกุลต้องต่ำอับอายคนเขาเย้ยหยัน
มาดูครับนี่ ชุดนี้เรียกว่าชุดอะไรนะชุดลืมเติมเน็ตใช่ไหม
ครับครับชุดลืมเติมเลย
ชุดนี้ไปที่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับไปส่งพระอาจารย์น่าจะส่งขึ้นพรุ่งนี้นะส่งรถออกตอนเช้า
ครับผม
จนเช้าวันที่30นะครับแล้วก็ มีชุดที่ว่าจะมารับด้วยกันที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมที่ถ้าชมคลิปนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับนี่อาจารย์ที่ว่าอยู่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินี่จะเดินทางพรุ่งนี้ครับชุดนี้แล้วก็ชุดนี้นะครับ
ครับ
มี2เซตเนี่ยส่งพร้อมกันทีมงานอะไรนะพี่ต๊อกนะ
ครับผม
พี่ต๊อกอะไรนะ
พี่ต้องโคตรช้า
พี่ต๊อกโคตรช้าเลย
<laughs> พี่ต้องโคตรช้า
พรุ่งนี้ส่งโดยพี่ต๊อกโคตรช้านะครับนี่โอ้ทีมงานขนส่งเรานี่มีแต่มือมิกเลยเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
เหลือใครยังไม่ไปส่งนะเหลืออาจารย์ตาลใช่ไหม
ครับผมแล้วพี่ตา
เหลืออาจารย์ตาลนะ ตอนนี้ตรงเลงชัยก็วิ่งอยู่โซนรับงานนะช่วงนี้เนาะตรงเลงก็วิ่งโซนภาคตะวันออกครับทีมงานตรงเลง
<laughs> ครับ ครับ ครับ
นะครับก็มีครับไปช่วยกันครับช่วงนี้ครับนี่ ก็เตรียมส่งพรุ่งนี้นะครับที่อำเภอจัตุรัสน่าจะถึงประมาณช่วงไม่เกิน4 โมงเย็นนะครับถ้ารับชมคลิปนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
ครับ
53,999 รู้สึกว่าป๋าแก ซื้อให้ อาจารย์หรือเปล่าครับเนาะ
ครับ
นี่ครับในชุดนี้นะครับก็เดี๋ยวรอชมนะครับอ้าวฟังเพลงหน่อยดีฟังเพลงหน่อยส่งท้ายหน่อย ขอบคุณทุกการติดตามครับ 53,999 บาททั้งระบบครบชุดพร้อมใช้งาน4x48 นี้เอาฟังเพลงครับ
ครับ
ลูกอยา ง ดับสูญ